ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรมัดรวมสามนอยนะครับผม ครับพี่น้องครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับของงวดประจำวันที่สองนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับบ่าวหลองกับบอสนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อเป็นเพียงสื่อกลางนะครับเนาะ เอาแนวทางมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งนะครับผมเนาะ ครับผมกะก่อนเฮาสิไปรับชมของงวดประจำวันที่สองนะครับเฮาก็มาสรุปผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะ ผลของเมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ฮานอยพิเศษกับสองแปดหนึ่งกับศูนย์ศูนย์นะครับฮานอยปกติสองเจ็ดห้ากับแปดหนึ่งนะครับเนาะ ฮานอย วี ไอ พี หกหก หกหกสอง ศูนย์ห้านะครับผม กะเบ้าหลองก็ให้เข้าเด่นแค่เด่นสองนะครับ เด่นสองกับเด่นเจ็ดนะครับพี่น้อง นะครับในในคลิปแรกของบ่าวหลองนะครับสูตรมัดรวมสามนอยนะครับเนาะ นี่ครับ ลุดนะครับพี่น้อง ลุดลุดนะครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าก็ได้ได้มีแค่เจ็ดสาม เจ็ดสองนะครับผมเนาะ นะครับส่วนหกสองกับนี่ครับเป็นสามหกนะครับลุดลุดนะครับพี่น้องครับผม กสิเข้าเจ็ดกับสองนะครับตัวเด่นนะครับเนาะ ในคลิปแรกของบ่าวหลองเมื่อวานนี้นะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับผมเนาะ ครับผมกับส่วนคลิปที่สองนะครับ ส่วนคลิปที่สองก็ มาแค่ตัว ตัวเด่นคือกันนะครับพี่น้องเด่นหนึ่งนะครับเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เพิ่นออกแปดหนึ่งเนาะบ่ลองให้รูดหนึ่งถ้าสายรูดนะครับสายรูดก็ น่าจะมีโชคลาภนะครับเนาะบ่ลองก็ให้หนึ่งเจ็ดนะครับข้ามนะครับ แม่นบ่ข้ามบ่ฮอดนะครับเนาะบ่ลองเจาะบ่ฮอดนะครับหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งหกนะครับเนาะเพิ่นออกไอ้แปดหนึ่งนะครับเนาะสองน้อยเลยนะครับเมื่อวานนะครับ ครับผมกะ บ่ว่ากันนะครับพี่น้องตัวเลขก็มีหลุดมีเข้านะครับผมกะเดี๋ยวงวดนี้เฮามาตามกันต่อเลยนะครับเนาะสูตรมัดรวมสามนอยนะครับผม ตัวเด่นนะครับตัวเด่น ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ บ่ลองก็ให้ สี่ให้เก้านะครับ รูดสามนะครับผม เด่นสี่เด่นเก้ารูดสามนะครับ ส่วนสองตัวเนาะ ก็มีสาม ศูนย์นะครับ แล้วก็สามหนึ่ง สามแปดนะครับ ส่วนสี่ก็ สี่สองนะครับ สี่หก สี่เจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสองนะครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนสามตัวนะครับส่วนสามตัวของบ่าวหลองนะครับ ก็จะมี สามสี่เก้านะครับผม สามสี่เก้า เก้าสามศูนย์นะครับ เก้าสามศูนย์เนาะ แล้วก็ สี่ สี่ศูนย์สามเนาะนะครับผมเนาะ นี่ครับสามสี่เก้า เก้าสามศูนย์ สี่ศูนย์สามนะครับเนาะ สลับตัวเด่นสามตัวนะครับผม กะคราวนี้ตัวเด่นตัวชอบนะครับที่บ่าวหลองมักนะครับผมเนาะ กะซิมี สามศูนย์นะครับผม สามศูนย์แล้วก็ สี่หกนะครับ สี่หกแล้วก็ เก้าสามนะครับ เนาะ ส่วนสามตัวเนาะบ่าวหลองก็มักตัวนี้นะครับ สี่ศูนย์สามนะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะบ่าวหลองให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสูตรมัดรวมสามบ่าวหลองก็มีส่ำนี้เด้อครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวัดใจนะครับพี่น้องว่าตัวเลขสิเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ